เอาละเว้ย มาแล้ว ulti นี่โคตรเท่ เจะแจกเจะแจก เนี่ยดูนะดูนะส่งโคตรไกลเดี๋ยวผมจะส่งให้ดู ส่งไปนู่นเลยนะผมจะส่งไปนู่นเลยดูนะ นะ เนี่ย มันส่งไกลมากดูส่งดิ นะ ถึงนู่นเลยดูดิ แม่งส่งโคตรไกลอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม KGODHAND นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ในแบบ Blue Lock Rivals นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับ นี่ครับ Hiori นะครับ Hiori ก็คือตัว epic นะครับ epic สุ่มง่ายอยู่นะครับ สุ่มง่ายอยู่ แล้วก็ skill การไหลก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ เป็นน้ำแข็งคืออันนี้นะครับ อันนี้ skill น้ำแข็ง ตัว Hiori นี่คือเป็นตัว ที่เน้นการส่งนะครับ ตอนนี้เห็นเขาว่าเป็นตัวส่งที่ดีที่สุดเลยนะ เป็นตัวส่งที่ดีที่สุด skill ก็คือจะเป็น skill ส่งหมดเลยนะครับ ไม่มี skill ยิงแม้แต่ skill เดียว skill ส่งหมดเลย แล้วก็ ulti ก็จะเป็น skill ส่งไกลนะครับ เห็นเขาว่าตั้งแต่โกฝั่งนี้ส่งไปถึงโกฝั่งนู้นได้คือถึงเลยครับ สมมติเพื่อนเราไปยืนอยู่โกฝั่งนู้นใช่ไหมเราอยู่โกฝั่งเนี้ย เราสามารถกด ulti ส่งไปถึงนู่นเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าตัว Hiori จะเป็นยังไงครับ skill การส่ง ถ้าพร้อมมาแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับผมไป โอเคครับผม มา ดูดิว่าจะได้ใช้ ulti ไหมมา skill ของ ตัวนี้ก็คือส่งอย่างเดียวครับ Hiori เป็น skill ส่งอย่างเดียว
俺の目の届くところじゃゴールは盗ませねえよ、コソ泥ちゃん。
ตอนนี้ยังไม่ได้บอลเลยตอนนี้ ส่งบอลมาโอเคสวย หลบโอ้ยหลบไปทัน
โอ้โหไอ้ควาย
ขาหัก ตัวนี้มันเป็นตัวส่งบอลครับยิงถ้าจะทำประตูนี่ทำยากอยู่เพราะว่าไม่มี skill ยิงเลยตัวเนี้ย มีแต่ มันมีแต่ skill ส่งอย่างเดียว จริงๆน่าเล่นกองหลังนะ น่าเล่นกองหลัง ตัวส่งที่ดีที่สุด เพราะว่าแม่งมีแต่ส่งอย่างเดียว มีแต่ skill ส่งอย่างเดียว สวย ก็สไลด์ไม่โดนเนาะ ออกพวกเดียวกัน
เขาเป็นเหี้ยอะไรวะล่ะ
ยิงเลย สวย สวยงามสวยงาม โอ้ยเสมอ โอเคมาตอนนี้ผมยังไม่ได้บอลเลยเนี่ย มาเรียงกันอย่างเดียวเนี่ยเรียงไปยิงกันอย่างเดียวเลยไม่ยอมส่งให้กันเลย เอายิง ผมยังไม่ได้บอลเลยตั้งแต่เล่นมาเนี่ยได้ไปเมื่อกี้เนี่ยแล้วก็โดนสไลด์ แม่งโดนสไลด์ เฮ้ยไม่โดน เรียบร้อย แม่งผลักกันยิงอะ แม่งเอ้ย คือ มันเป็นตัวส่งที่ดีนะแต่ถ้าเราไปเล่นเจอทีมที่แบบว่าอย่างเงี้ยเนี่ยเล่นอย่างเงี้ยเล่นไม่ให้เราได้เฉิดฉายเลยอะมันก็เล่นยากอยู่นะ แบบเขาทำให้เราแบบไม่ได้เล่นเลยมาได้บอลแล้วเว้ยมา แล้วก็ส่งนี่ ส่งเข้าหาตัวเลย ยิง ไม่เข้า เฮ้ย สวยยิง เฮ้ยไม่เข้า โอ้โหมาถึงก่อนแต่ไม่ได้บอล จะหลุด ตรงอ้าวยี่ไหวตรง ผมลืมไปว่าไอ้ skill เนี้ยมันสามารถบล็อกได้ เอ้ยไงเล่า ตรงสวย อ้าวชิบหายบอล อยากได้ ulti อ่ะ สายเป็นสายส่งอย่างเดียว เอ้ยมายิงได้เปล่าเดี๋ยวดิ มาดูกันด้วยจะยิงได้ไหม ยิงได้ไหมโอ้ยิงไม่ได้ อ่า เอ้ยสวยครับผม สวยครับผม เอ้ยเต้นเต้นเต้น ก็ยังยิงได้อยู่นะถ้าเจอโกที่แบบว่า ยังเล่นไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะยังพอยิงได้ เอาละว่ะ อุ้ย เรามันแชนตีแล้ว แชนตีแล้วนี่ โหตีโคตรเท่อะ นี่ โอ้ยเข้าไม่เหลือ เปิดช่องแล้วโอ้โหเหี้ย โอ้ skill C นี่มันต้องโล่งจริงนะถ้าเราไปยิงข้างหน้านี่คือจบเลย มันติด ถ้าเราไปยิงข้างหน้าคือมันติดมันจะติดเพื่อนเลย เหลือ2 วิไม่ทันแล้ว เรียบร้อยแพ้ครับผม มันเล่นยากนะ คือสำหรับคนที่เล่นเรียงไม่เป็นนะผมว่ามันเล่นยาก เล่นยากเล่นยากแพ้ละ แพ้แล้วก็ออก ยอมรับความจริงไม่ได้ไอ้พวกนี้แพ้แล้วก็ออก มาใหม่เดี๋ยวขอชนะสักตาหนึ่ง เดี๋ยวขอชนะสักตาหนึ่ง อย่าลืมไปใส่โค้ดนะทุกคนโค้ดอะโค้ดยังใส่ได้อยู่นะเหมือนจะมี2โค้ดป่ะ เหมือนจะมี2โค้ด แต่ว่าอีกโค้ดหนึ่งพี่ยังใส่ยังไม่ได้เลยอีกโค้ดหนึ่ง ไป โอ้อย่า เฮ้ยไม่โดน ไปวิ่งไปเลยพี่อยู่หลังเอง พี่อยู่หลังยังไงน้องยิง เฮ้ย ปลุด เนี่ยเห็นไหมเขาก็เอามาเล่นเป็นกองหลังเนี่ย เลยไม่ได้กองหลังเล่นเป็นโกพูดผิด สวย ไปได้ไปได้ไปได้ของผมได้โอ้ไม่ได้ว่ะ สวย นี่หรอก ส่งแน่ไง จำเว้ย เรียบร้อย เอ้ยเรียบร้อยเลย เอ้ยไม่เข้า เอ้ยไม่เข้า เออ เอ้ยรับได้ว่ะ รับได้รับได้ เอ้ย เออ เอ้ยรับได้เว้ย เอ้ย เออ เรียบร้อย เรียบร้อยเอ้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 ย จะได้ผมยังไม่ได้นี่เลย ยังไม่ได้อันติเลย อ้าวผมได้ อันติ เอ้ยได้อันติเว้ยเดี๋ยวลองใช้ไม่รู้จะได้ใช้ป่ะนะไม่รู้ว่าฝั่งเราเขาจะส่งให้หรือเปล่า เอาเว้ย มาแล้วอันติ นี่โคตรเท่ เท่จะจัดเท่จะจัด เนี่ยดูนะดูนะส่งโคตรไกลอ่ะเดี๋ยวผมจะส่งให้ดู ส่งไปนู่นเลยนะผมจะส่งไปนู่นเลยดูนะ นะ มันส่งไกลมากดูส่งดิ นะ ถึงนู่นเลยดูดิ แม่งส่งโคตรไกลอ่ะ ส่งโคตรไกลอ่ะโอ้ยมันลอยไปขนาดนั้นนะ ไว้ สวยจ้าสวยจ้า โอ้ส่งโคตรไกลอ่ะ เออ นี่แหละเป็นตัวตอนนี้ก็คือตัวนี้แหละเป็นตัวส่งที่ดีที่สุด ใน map Blue Lock ละ Blue Lock Blue Lock จุ๊บลูด นี่ส่งไปแล้วเอ้ย skill V นี่คือมันส่งได้เลย แต่ว่า skill C เนี่ยคือห้ามมีใครมายืนอยู่ข้างหน้า ใช่ ห้ามมีใครมายืนดักอยู่ข้างหน้า ปลูดจุ๊บปลูด เอาไงวะเอาไงวะเวลาจะหมดแล้วนะมันเล่นไปเล่นมานะเวลาหมดแล้วนะเวลาหมดแล้วนะ หมดเลี้ยงหมดเลี้ยงชนะแล้ว ชนะแล้วผม เล่นกับใครไม่เล่นไอ้น้อง มาเล่นกับไอ้เจมโจ๊ะส่งไปแล้ว
โอ้โห ไปหมดแล้วมึงอะทั่วสมองแล้วนะเข้าใจไหม
เอ้ยส่งไกลไปเลย
俺の目の届くところじゃゴールは盗ませねえよ、コソ泥ちゃん。
เอ้ยยิง ก่อนปิดเกมเอ้ยไม่เข้าจบเกมโอเคชนะแล้วครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้ตัวที่ส่งที่ดีที่สุด นะประมาณนี้ไปสุ่มกันได้นะไป หาสุ่มกันได้เป็นตัวส่งที่ดีมากเลยนะถ้าใครแบบว่า ชอบเล่นในการส่งบอลนะแต่เอาตรงนะคนส่งบอลเนี่ยแม่งโคตรน้อย ไปสุ่มกันได้ครับชื่อฮิโรอิ ฮิโออิฮิโอริ อ่านผิด เนี่ยฮิโอริ อ่านผิดโอเคครับผมก็ ประมาณนี้ ถ้าไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?